เพื่อนๆเคยเจอสถานที่ที่เหมาะกับการไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจ หรือไปนั่งโง่ๆนั่งเฉยๆ โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรไหมคะ
ไปนั่งรับลมเย็นๆ สูดอากาศสดชื่น ชมวิวสวยๆ
ยามค่ำคืนกันค่ะ เหนย์โหสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ปุยปุยจะพาไปชมวิวที่ฮ่องกงอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ปุยปุยยังไม่เคยไปเลย และเป็นครั้งแรกที่ไปค่ะ และจะพาไปสองที่ด้วยกัน ทั้งฝั่งฮ่องกงแล้วก็ฝั่งเกาลูนที่แรกเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไป Victoria Peak Garden กันค่ะ อยู่ฝั่งฮ่องกงนะคะ เป็นเส้นทางที่ขึ้นเขานะคะ ปุยปุยตัดในส่วนของเส้นส่วนบุคคลมาให้เลยไม่ได้ตัดในส่วนที่เพิ่งขึ้นเขามานะคะ ก่อนหน้าเส้นนี้เหมือนเป็นหมู่บ้านเลย มีสถานีตำรวจ มีหมู่บ้านคนส่วนมากจะเป็นคนรวยนะคะ หมู่บ้านคนรวย เดี๋ยวก็ขอแวะเช็คอินถ่ายรูปสวยๆตรงมุมนี้ก่อนนะคะ ขับมาเรื่อยๆนะคะ เส้นทางไม่ได้เปลี่ยวเลย มีไฟตลอดเส้นทางเลย เรากับพี่หมีเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ มาออกเดทในวันไหว้พระจันทร์ค่ะ บอกพี่หมีว่าอยากไปตรงนี้จังเลย พี่หมีก็เลยศึกษาเส้นทางทั้งวัน แล้วก็พามาถึงจนได้ค่ะ ปุยปุยชอบเที่ยวตอนกลางคืนนะ เพราะว่ามันไม่ร้อน ส่วนตอนกลางวันก็จะสวยอีกแบบ ตอนกลางคืนก็จะสวยอีกแบบ เพราะว่ามีแสงสีเสียงด้วยเหมาะกับทุกๆกลุ่มเลย
ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อน กลุ่มแฟน กลุ่มครอบครัวนะคะ วันที่เราไปตรงกับวันไหว้พระจันทร์นะคะ แล้วก็อากาศเย็น ลมแรงมากๆ เดี๋ยวจะให้ดูว่าลมแรงแค่ไหนนะคะเดี๋ยวชมวิวไปก่อนนะ
จะบอกว่าข้างล่างตรงนู้นที่จะมีพวกบันไดมีสำหรับให้เดินเขาเดินป่า
ปุยปุยเคยมาแล้วนะคะ กับเพื่อนเมื่อปีก่อนหรือสองปีที่แล้วนะ เป็นที่แรกที่เริ่มเดินเขาที่ฮ่องกงเลยค่ะ ส่วนข้างล่างนู้นนะ มีทำคลิปไว้แล้วนะ ถ้าใครเคยจำได้ ถ้าติดตามช่วงแรกๆ อาจจะจำได้ค่ะจากนักท่องเที่ยวตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยแล้วค่ะ ลมแรงมากๆเลย
จากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปฝั่งเกาลูนกันต่อค่ะ ตรงนี้เราจะไปจุดที่เราอยากไปมากก็คือจุดที่หนาวที่สุดในฮ่องกงนะคะ ทางเข้าค่อนข้างลึกแล้วก็เปี่ยวแล้วก็ไกลมากๆค่ะ ช่วงนี้ยังมีไฟเป็นช่วงๆนะคะ พอใกล้จะถึงโซนที่บนเขาอะค่ะ ตรงนั้นก็คือจะไม่มีไฟแล้ว
ลุ้นกับพี่หมีสองคนมากว่าใช่ไหมใช่ทางนี้ไหม เพราะว่าไม่มีรถตามเรามาเลย แล้วรถก็คือมันสวนกันไม่ได้อยู่แล้วมาว่ามันเป็นทางวันเวนะคะ แล้วมันก็มืดมากๆด้วย ระยะทางค่อนข้างไกลมากๆมืดแบบเนี้ยไกลตลอดทางเลย แล้วเราก็มาถึงแล้วค่ะ เฟงอซาน จุดที่หนาวที่สุดในฮ่องกง ช่วงฤดูหนาว หนาวถึงลบสองถึงสามองศาเลยนะคะ หนาวจนเป็นแม่คะนิ้งเลย เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีภาพให้ดูนะ
วิวก็มองเห็นทั้งฝั่งฮ่องกงแล้วก็ฝั่งเกาลูนเลยค่ะ
และที่นี่ Kowloon Peak หรือเฟงอซานเป็นอีกหนึ่งจุดที่คนนิยมมาเดินเขากันมากๆเลยค่ะ เพราะว่าด้วยวิวที่สวย แล้วก็หนทาง ไม่แน่ใจว่าโหดหรือเปล่า เพราะเรายังไม่เคยมาเดินตรงนี้เลย
ถ้า
เพื่อนๆคนไหนเคยมาเดินแล้วนะคะคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ มาบอกหน่อยนะว่าโหดไหมตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนของฮ่องกงนะคะ สวยไหมคะ และนี่แหละค่ะคือเฟงอซาน จุดที่หนาวที่สุดในฮ่องกง แล้ววิวก็สวยด้วยใช่ไหม เฟงอซานตอนที่หนาวที่สุดก็จะมีแม่คะนิ้งแบบนี้เลยค่ะ ปีที่แล้วก็มีนะคะ เดี๋ยวลากันไปด้วยคลิปที่พี่หมีพูดนะคะ ว่าพี่หมีเขาพูดว่าอะไร ฟังกันออกไหมไปฟังกันเลยค่ะ
唔使擔心，ไม่ต้องเป็นห่วง啊，可以返屋企，แข่งกลับบ้านกลับบ้านได้
สำหรับคลิปนี้ปุยปุยไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โหละหาชีใจกิน บ๊ายบาย
ได้อยู่ฟันขาววิสหมูอะ
วิดีโอ ระหว่างทางเจอน้องหมูป่าด้วยค่ะ แต่น้องนิ่งมากเลย น้องจ้องแบบนิ่งมากเลย